อันนี้จะเป็นตัวงานจบจริงๆนะครับที่ผมจะส่งให้ลูกค้านะครับผม อ่าก็ถือว่า ใกล้อ่ะ สวัสดีครับเล็กจากวัยรุ่นสีซิ่งเนี่ยครับแหมวันนี้ผมมาเจองานนะครับ เอฟ ซี ส่งฝาน้ำมันมาจากนครศรีธรรมราชนะครับผมโอ้โหเป็นสีซิ่งนะครับแม่งเป็นทองคำแบบวุบวับวุบวับเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็ผ่านอยุธยานะนะแหมทำไมไม่แวะอยุธยาก่อนที่นั่นฮะได้ข่าวว่าเจ๋งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการขึ้นสีซิ่งนะครับผมผมจะขึ้นให้ดูคร่าวๆนะครับรายละเอียดผมไม่ได้มาเก็บให้ดูนะครับอ่ะไปครับผมอ่าก่อนที่จะไปเริ่มงานนะครับเรามาดูชิ้นงานก่อนนะครับโอ้โหสีเขานี่ไม่ธรรมดานะครับ เขาพ่นมารูปแบบไหนก็ไม่รู้นะครับมันเหลือบวูบวาบวูบวาบมากเลยนะครับ ถือว่ายากนะครับผม แต่ผมน่าจะทำได้แหละแต่อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะงานแกะงานนะมันไม่ค่อยมีอะไรดีหรอกครับผม แต่ผมจะทำให้สุดฝีมือนะครับ เพียงแค่ ปกติงานพวกนี้ผมไม่ค่อยได้รับนะครับ แต่เพียงแค่บอกว่าโอ้เป็น เอฟ ซี ผมนะครับจัดให้เลยครับผมไป จากที่ผมดูคร่าวๆนะครับแม่สีที่เขาใช้น่าจะมีประมาณ สามสี่ ตัวนะครับก็จะมี Green Gold และก็ Aluminium Gold นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น Yellow นะครับผม ก็จะมีอยู่ประมาณนี้อาจจะมีเขียวนิดๆนะครับผมค่อนข้างยากเลยนะครับอันนี้ผมก็จะขึ้นคร่าวๆให้ดูนะครับ อ่าเหมือนมันก็ยังขาด Green Gold นะครับเราก็เขย่าเขย่าเข้าไปหน่อยนะครับผม อืมคราวนี้ก็ได้ออกมาคล้ายๆแล้วนะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมไปเก็บทีหลังนะครับผม มาในที่สุดผมก็ทำมันเสร็จแล้วนะครับไอ้สีซิ่งนะครับทองเริ่มจากตัวนี้นะครับเป็น story ให้ดูนะครับ นี่โอ้โห อันนี้ก็เกือบใกล้แล้วนะครับแต่ดูขาดเข้มๆนะครับผม อ่าเนี่ยผมก็พ่นไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็สว่างไปนิดนึงนะครับนี่อันที่ผมจบคืออันนี้นะครับผม แทบจะเกินเลยนะครับเดี๋ยวเราตั้งกล้องดูนี่ว่ะอันนี้แผ่นเล็กนะครับผม อ่ากระป๋องอันเดิมนะครับ นี่ผมพ่นตาเหลือกเลยนะครับ แม่งลองพื้นนะครับผมเปลี่ยนจากบอลเป็นขาวนะครับลองไปเรื่อยนะครับจนเจอนะครับมันใช้พื้นอะไรอู้บอกได้เลยงานนี้ประสาทแดกนะครับผม อ่ะไปดูกันครับ มาตั้งกล้องถ่ายนะครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับไอแผ่นเล็กนะครับผมไออันกลางนั้นนะมาเทียบให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันเขียวกว่าส่วนไอแผ่นเล็กมันออกส้มเหมือนกับฝาน้ำมันของเขานะครับ โอ้โหถือว่าค่อนข้างยากมากเลยนะครับกว่าผมจะหาพื้นมันเจอนะครับ โอ้โหพ่นแล้วพ่นอีกนะครับไม่รู้ตั้งกี่แผ่นนะครับผม ก็บอกได้เลยครับถ้าเป็นงานสไตล์แบบนี้นะครับผมจะไม่คิดราคาสีแบบปกตินะครับผมจะคิดชาร์จกว่าปกตินิดหน่อยนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าผมรับงานแล้วนะคือผมจะทำไปให้ดีที่สุดนะครับไม่ใช่คนละสีนะครับ เนี่ยพ่นออกมาให้ได้แบบผมนะครับ ยังไงมันซ่อมนะครับก็ดูดีนะครับ ไองานซ่อมแบบเหมือนเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะออกมาขนาดนี้ก็ perfect ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมดูกันบ้างนะฮะ สังเกตดูนะครับไอแผ่นที่ผมจบเนี่ยผมจะทำเผื่อสว่างไว้นิดนึงนะครับเผื่อเขาเอาไปเปิดไปสไลด์นะครับผม เพราะไปพ่นชนบานยังไงไม่เหมือนแน่นอนนะครับผมงานสีซิ่งพวกนี้นะครับ เพราะเขาพ่นแต่ละ layer นะครับมันก็จะมีพื้นแล้วก็มีตัวอาบนะครับ มึงไม่มีทางพ่นเสมอกันได้นะครับผมเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ ถ่ายผ่านกล้องออกมาขนาดนี้ถือว่าหรูหราหมาเห่านะครับผม อันนี้จะเป็นตัวงานจบจริงๆนะครับที่ผมจะส่งให้ลูกค้านะครับผม อ่าก็ถือว่า ใกล้อ่ะ มันก็มีบ้างนะครับมันอาจจะไม่ได้เป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับงานแกะ มันอย่างนี้นะครับงานเอาไปซ่อมมันก็มีบ้างนะมันไม่ได้แบบพ่นทั้งคันนะครับผมแล้วเป็นงานแกะสูตรด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าดูดีนะครับผม นะครับงานผมมันก็จะตึงๆนิดนึงนะครับถ้าใครติดต่อเข้ามาแล้วผมไม่ตอบกลับหรือว่าไม่อ่านเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสายด่วนนะครับให้โทรมาจะดีที่สุดนะครับเพราะช่วงนี้มันเริ่ม high season แล้วครับงานจะเยอะนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ